เอาละครับ ก็กราบสวัสดีนะครับสำหรับชาวคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนาย CJ จะมาแนะนำเกี่ยวกับเกม Crypto Car นะครับ เจ้าเกมนี้มันสามารถเล่นแล้วเราได้เงินนะครับ ซึ่ง มันจะให้ reward ออกมาเป็นเหรียญคริปโตนะครับ ที่ชื่อว่า C Car ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ อันนี้คือหน้าเว็บมันนะครับ cryptocar.me นะครับ หน้าหลักเมื่อเราเข้ามาหน้าแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ ตรงนี้ก็จะเป็น roadmap ของเขานะครับ ซึ่ง อันนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับ ในช่วงเดือนสิงหาที่ผ่านมานะ เขาก็จะเปิดระบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น stake เหรียญหรือเปิดตลาดนะครับ แล้วก็มีการเปิดระบบแข่งนะครับ แข่งรถกันเนี่ยนะครับ ซึ่งเดี๋ยว gameplay เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เขากำลังเพิ่งเปิด ระบบเดียวนะ คือในอนาคตเนี่ยมันจะมี ระบบเพิ่มเติมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอัปเกรดรถนะครับ เพิ่ม speed เพิ่มค่า diff ค่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะ ตอนนี้ก็ราคา รถแต่ละคันเนี่ย เดี๋ยว จะไปเปิดในตลาดให้ดูนะครับ ว่าราคาที่เราจะเข้าเล่นเนี่ย เพราะว่าจะเล่นเกมนี้ได้มันต้องมีรถนะครับ รถหนึ่งคัน แล้วก็รถทุกคันเนี่ยจะเป็น NFT นะครับ ก็คือมีตัวเดียวนะ มีหนึ่งเดียว เราจะสามารถเอารถตัวเนี้ย ซึ่งสถานะแต่ละคันมันจะไม่เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรงนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ มันจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทย่อยๆนะครับ มันจะมี classic common supercar แล้วก็ rare นะครับ สี่ประเภท ซึ่งแต่ละประเภทเนี่ยความแตกต่างณตอนนี้นะ ก็จะเป็นเรื่องของ น้ำมันนะครับ หรือเชื้อเพลิงที่ใช้นะ ก็คันซุปเปอร์คาร์มันก็จะ ถังน้ำมันจะใหญ่ใหญ่ขึ้น rare นี่ใหญ่สุดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วน ตัวเหรียญตอนเนี้ยก็เราก็สามารถได้รับมาจาก reward นะครับทำภารกิจเล่นทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว ระบบในอนาคตเขาจะมีนะครับ แล้วก็ สามารถเอาไปเทรดนะครับได้ ซึ่งทีมของเขาเนี่ยก็เปิดหน้าหมดเลยนะครับ ก็จะมีคนนี้นะครับเป็น develop นะครับ ซึ่งคนเนี้ยผมลองเปิดเข้ามาดูนะครับ ก็ เขาเคยเป็น develop ทำงานอยู่กับเกม Roblox นะครับ ก็โปรเจกต์เป็นเกม Genshin Impact นะครับ ก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือพอสมควรนะ ก็ CEO แต่ละท่านก็เปิดหน้าหมดนะครับ ลองไปอ่านเปิดกดตรงคำว่าเนี่ยนะครับ in เนี่ยนะครับ แล้วก็ลองอ่าน white paper กันดูก็ได้นะครับ เขาก็จะมีให้เราดูนะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวผมขอ ข้ามๆนะครับ เปิดข้ามๆผ่านๆไปนะ ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีระบบ PVC นะ ก็ reward ที่ได้มามันจะมี material นะครับ แล้วก็มีค่า EXP แล้วก็เหรียญเพิ่มเข้ามานะ อะไรต่างๆ เนี่ย อันนี้ผมจะข้ามๆไปนะครับ ก็ roadmap ตอนเนี้ยก็ เขากำลังจะเปิดนะครับ ให้เล่นบนมือถือนะ ตอนนี้เล่นได้เฉพาะบน PC นะครับ ตอนนี้ก็ เร็วๆนี้อีกไม่กี่วันนะครับ ก็จะเปิดให้เล่นบนAndroid iOS ซึ่งตอนเนี้ยเขามีระบบนะครับ ระบบ stake นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่ ตอนนี้มี stake นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเต็มหมดละ มีคนเอาไป stake จนเต็มเลย มีตรงนี้นะครับ ก็ใช้ขั้นต่ำ200นะครับ 200 เหรียญ C คานะครับ ส่วนตอนนี้นะครับสำหรับคนใหม่ที่กำลังจะเข้าเนี่ย ซึ่งมันเป็นโอกาสดีเลยนะครับ เขาก็จะเปิดระบบให้ทดสอบนะครับสำหรับคนที่ ได้นะครับ ก็ให้เอาเหรียญ C คาเนี่ยจำนวน 100 นะ เอามา stake นะครับ แล้วเราก็จะมีโอกาสได้รับนะครับ เป็นตัว ตั๋ว ticket นะครับ Mobile Game Whitelist Lottery นะครับ ซึ่งก็จะเอาไว้สุ่มนั่นแหละว่าคุณจะได้อยู่ใน list ที่เข้าไปทดสอบหรือเปล่านะครับ ซึ่งเท่าที่ผมอ่านใน Telegram เนี่ยเขาก็เพิ่งประกาศเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู นี่นะครับ นี่นะ ก็ เหรียญถ้าเราเอาไป stake ไอตัว mobile game ตัวเนี้ยเหรียญจะโดนล็อกอยู่ 10 วันนะครับ แล้วก็ สิ้นสุดวันที่ 8 นะ 8 กันยา ก็ยังมีเวลาทันอยู่นะครับ แล้วก็ ทุกๆนะครับ100 CC คาที่เอาไป stake เนี่ยจะได้รับตั๋วนะครับ แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนระบบ PVC เนี่ยนะครับ มันจะมี rate ปกติถ้าเราเล่น PVP ธรรมดานะครับ ถ้าเราได้ลำดับที่โหลนะครับ อันนี้คือตารางของเขานะ เวลาเอารถไปแข่งอ่ะเดี๋ยวถ้าเห็น gameplay เดี๋ยวคุณจะเข้าใจเองนะครับ ก็ตอนนี้มันมี rank นะครับ เอารถ4คันนะครับ กับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยมาแข่งกันนะครับ ปกติถ้าได้ที่4เนี่ย ก็จะได้แค่100 EXP จะไม่ได้เหรียญ CC คานะครับ แต่ระบบอันเนี้ยนะครับ ที่ กำลังจะเข้ามาเนี่ย PVC เนี่ย ก็เห็นเขาบอกว่า ถึงแม้ได้ที่ 4 ก็จะได้ 3.5 CC คานะครับ C คาผมพูดผิดนะ C คา อ่ะ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูราคานะครับ ณ ตอนนี้ อันนี้ผมอิงจาก CoinMarketCap นะครับ ตัว Crypto Car หรือ C Car ตัวเนี้ย ตอนนี้ราคาไทยอยู่ที่ 10 บาทนะครับ 10 บาท 12 สตางค์ ซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างโอเคนะ ถ้าจะเข้าตอนนี้นะครับ ก็ถ้าสมมติคุณจะเอา ไปสุ่มไอตัว ตั๋วนะครับ เพื่อจะเอา whitelist ที่จะทดสอบบนระบบมือถือนะ ก็จะใช้เงินทุนประมาณ 1,000 นะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นเกมเนี่ยณตอนนี้นะครับ เราจะต้องไปซื้อรถในตลาดนะครับ ซึ่งต่ำสุดนะตอนนี้ก็จะอยู่ที่589 C car โดยที่ มันก็จะแบ่งแยกตามนี้นะครับ อ่ะสิ่งที่แตกต่างกันตอนแรกที่ผมบอกเนี่ยรถแต่ละคันเนี่ยมันจะแตกต่างกันที่ ค่าเชื้อเพลิงนะครับ อย่างตอนเนี้ย คลาสสิกนะครับคลาสสิกอยู่ที่60นะครับ common 60 ซุปเปอร์คาร์ก็จะเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับเดี๋ยวผม search ใหม่นะครับ ซุปเปอร์คาร์อยู่ที่75นะครับ ก็จะเยอะเพิ่มขึ้นมาอีก15แล้วก็ rare นะครับ rare อยู่ที่90นะครับ การเล่นเกมแต่ละครั้งเนี่ยมันจะใช้เชื้อเพลิงครั้งละ15นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นรถธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็วันหนึ่งเล่นได้แค่4ครั้งนะครับ4ครั้งเท่านั้น ตัวซูเปอร์คาร์เล่นได้5ส่วน rare เล่นได้6นะครับต่อวัน ซึ่งการที่เรามีรถที่แบบเล่นได้หลายรอบอ่ะก็มีโอกาสที่จะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้รถที่ผมมีอยู่ก็จะเป็นแค่ common นะครับ เชื้อเพลิงของผมคือ 60 นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า gameplay มันเป็นยังไง แล้วก็ reward แต่ละวันเนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมกดสตาร์ทเลยนะครับ ตอนนี้ เชื้อเพลิงผมเต็มนะครับ ซึ่งตอนนี้ค่า power ค่า speed ค่า drift เนี่ยผมเลือกไอตัว รถที่ซื้อมาเนี่ย ผมเลือกค่าที่มันสูงๆไว้นะครับ เพราะว่าผมคิดว่าในอนาคตมันต้องมีผลนะ แต่ตอนนี้มันไม่มีผลนะ อ่ะเดี๋ยวผมลองกดเลยนะครับ สตาร์ทเกมแรก มันก็จะหาผู้เล่นคนอื่นนะครับ ครบ4คันแล้วก็จะแข่งกัน อ่ะผมเจอรถคันนี้ rare นะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่ารถเราเป็นแค่ common เราจะสู้เขาได้หรือเปล่านะครับ เนี่ยแถบนี้มันก็จะเลื่อนๆไปเรื่อยๆนะครับ จนเต็มแถบนะครับ เราก็จะรู้ว่าเราได้ที่เท่าไหร่ก็รางวัล ก็จะได้ตามตารางที่ผมแปะเมื่อกี้นะโหตอนนี้ผมที่โลว่ะ3ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ขออย่า4พอ โอเค3ก็ยังดี โอเคได้ที่3นะครับ ก็วันนี้เห็นไหมรอบแรกได้ 3.5 นะครับ4คา นะครับ ตามนี้นะครับ อ่ะ ลองอีกสักรอบสิ นะครับ เห็นไหมฮะ ค่าเชื้อเพลิงผมก็จะลดลงไปนะครับ เหลือ30เดี๋ยวผมจะเล่นให้ครบ4รอบเลยแล้วกันนะครับ รอบนี้เหมือนจะเจอแรอีกแล้วนะครับ รถโหดนะครับ เกมมันก็จะเป็นแค่นี้นะครับ ก็ดูไปนะครับ เฮ้ย ผมขึ้น1ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่าล่วงนะ โอ้โห ที่3นะครับ โอเค ที่3นะครับ ก็เนี่ยแหละครับ เห็นไหมฮะ มันก็เล่นแค่นี้เลยครับ เล่นง่ายๆ easy easy นะครับ เราก็จะได้ตังค์ใช้ทุกวัน อ่ะ ไป วันนี้ดวงไม่ค่อยดีนะครับ ได้คือแบบได้รางวัลแบบน้อยมากนะครับ เอ๊ะขึ้นที่หนึ่ง รอบนี้ขอที่หนึ่งนะ โอ้โห จริงๆรู้สึกว่ารถผมนี่จะสเปคดีกว่าชาวบ้านเขานะ หรือเปล่า เฮ้ยที่สองเว้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งร่วงสองโอเคสองสองก็ยังดีครับ 7.5 นะครับ แล้วก็รอบสุดท้ายนะครับ รอบนี้นะครับ โอ้โห รถคนอื่นอย่างสวยครับ speed ผมก็ไม่ได้สู้คนอื่นได้นะครับเนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยรู้สึกว่ามันจะแค่ random นะครับ สุ่มออกมาว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าไอ้ค่าพวกนี้แทบไม่มีประโยชน์เลยนะครับณตอนนี้นะ โอเค ได้ที่2นะครับ ก็ได้ 7.5 นะครับ ตามตาราง ก็เดี๋ยวเรามาคำนวณกันนะครับ วันนี้คือเล่นเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาดูตรง reward ตรงนี้นะครับ เป็นประวัตินะ ซึ่ง เนี่ยณวันนี้วันที่4นะครับ อันนี้คือเมื่อวานผมเล่นวันที่3ไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มันก็จะโดนล็อกไว้นะครับ มันก็จะบอกว่าเหรียญที่เราได้เนี่ยมันยังไม่ได้นะ แต่ว่าจะได้มาเข้ากระเป๋าวันที่นี้นะครับ เวลาตามที่เราเล่นนี่แหละนะครับ ก็คืออีก2วันข้างหน้านะครับ อีก2วันข้างหน้าเราถึงจะมาเคลมเหรียญได้นะครับ ตอนนี้เคลมยังไม่ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่า1วันเนี่ยผมได้เหรียญมาประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะ 7.5 นะครับ บวก 7.5 บวก 3.5 บวก 3.5 ไอ้บวกผิดนะครับ 7.5 บวก 7.5 บวก 3.5 บวก 3.5 วันนี้ได้มา 22 เหรียญนะครับ ซึ่งราคา ก็ตกเหรียญละ 10 บาทนะครับ คูณ 10 ผมตีว่า 10 บาทแล้วกันนะครับ ก็ประมาณวันละ 200 นะ ส่วนเมื่อวานผมได้มาประมาณ 30 เหรียญนะ เนี่ยเอาตี ง่ายๆว่า เมื่อวานรวมกับวันนี้นะครับ เนี่ยมันสรุปให้ข้างบนนะครับ ก็คือได้ 50.5 นะครับ หาร 2 เลยแล้วกันนะครับ ก็คูณเหรียญละ 10 บาท ก็ประมาณตกวันละประมาณวันละ 250 นะครับ ก็นี่คือเงินที่เราได้ในแต่ละวันนะครับ นี่ก็ชิวๆนะ ถ้าเราเลิกเล่นเนี่ยเราก็กดขาย sell ในตลาดก็ได้นะครับ ซึ่ง วิธีการซื้อนะครับ ก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นได้เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเติมให้เลยแล้วกันนะครับ เวลาที่เราจะเล่นนะครับ อันดับแรกเราต้องมี MetaMask นะครับ แล้วคุณก็โอนเหรียญ BNB เข้าไปใน MetaMask ไอ้ตรงโอนเหรียญเข้า BNB นี่ผมจะไม่สอนนะ คุณก็มาเอา Smart Contract ตรงนี้นะครับ Copy ตรงนี้นะ ใน CoinMarketCap เนี่ยนะครับ แล้วคุณก็เข้ามาที่ Pancake Swap แล้วกดนี่นะครับ ตรง Exchange ตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็เลือกนะครับในช่องเนี่ย search เข้าไปนะครับ Copy ไอตัวเมื่อกี้มานะครับ แล้วคุณก็กด Import เข้ามาในกรณีเนี้ยคือผม Import เหรียญ C car เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นคุณจะซื้อเท่าไหร่นะครับ คุณก็พิมพ์ไปนะ อย่างสมมติคุณจะซื้อรถเพื่อเล่นใช่ไหม ก็รถคันละเท่าไหร่ 590 นะครับ คุณก็กดเข้าไปนะครับ 590 เดี๋ยวมันก็จะคำนวณเองว่าคุณต้องใช้เหรียญ BNB เท่าไหร่นะครับ ถ้าคุณมีเหรียญ BNB คุณก็กด นะครับ swap มา ประมาณนี้นะครับ แค่นั้นเลย ง่าย ๆนะครับ พอทีนี้คุณ ซื้อเรียบร้อยเหรียญคุณเข้าใน MetaMask ใช่ไหม เข้ามาเสร็จปุ๊บ คุณก็ต้องมาตรงนี่นะครับ แถบข้างบน นะครับ แล้วคุณก็รอตรงนี้นะ แล้วกด deposit นะครับ แล้วคุณก็พิมพ์เข้าไปนะ อย่างเมื่อกี้ 590 เนี่ย ก็กดโอเคนะ หลังจากนั้นเหรียญมันก็จะวิ่งเข้ามาอยู่ใน balance ของเว็บนะครับ ต้องทำ step นี้ก่อนนะครับ เนี่ย อย่างอันเนี้ยผมซื้อไป 550 นะครับ ก็ซื้อไปเมื่อวันที่2นะครับ แล้วก็ โอนเข้ามาวันที่2แล้วก็ซื้อวันที่2เลยนะครับ แต่ว่าวันแรกเนี่ยรถในตลาดเนี่ย ส่วนใหญ่คนที่เอามาขายเนี่ย น้ำมันมันหมดนะครับ เพราะฉะนั้น วันแรกอาจจะยังเล่นไม่ได้นะครับ ก็ต้องรอวันถัดไป ประมาณนี้นะครับ วิธีการเล่นประมาณนี้เลย แล้วก็ระบบที่เขาจะ เพิ่มเข้ามาในอนาคตเนี่ย ก็จะเป็นระบบตรงนี้นะที่เขาแจ้งไว้นะ เนี่ย ระบบ PVP Racing Car Upgrade Item นะครับ Car Staking แล้วก็ Car Leasing อ่ะมีการปล่อยรถให้เช่าด้วยนะ เอารถไป stake ได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอนาคตผมคิดว่าน่าจะรุ่งนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ยังมีเวลานะครับสำหรับการที่จะมาเป็น whitelist นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะ คุณก็ ซื้อสัก 200-300 เหรียญก็ได้ แล้วคุณมา stake ไว้ในนี้นะครับ ไม่ได้ดอกเบี้ยไม่ได้ APY อะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าจะไปได้เป็นตั๋วมานะครับ แล้วก็เป็นลอตเตอรี่ในการสุ่มนะครับ เออ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวก็รอดูทาง ทีมงานเขาประกาศอีกทีนะครับว่า เขาจะให้กี่คนนะใครที่จะได้เป็น whitelist ในการทดสอบ mobile app นะครับ ก็ไปรอติดตามนะครับในตัว Telegram นะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้ข้างล่างนะครับ ตัว Telegram เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมีการอัปเดตนะครับ ตัว Marketplace เป็นเวอร์ชัน2.0 นะ แล้วก็เนี่ยในตัว Telegram เนี่ยจะมีกิจกรรมเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ลองมาเปิดอ่านดูนะครับ อย่างล่าสุดก็เห็นรู้สึกว่าให้ทำนายผลบอลนะครับ ระหว่างเวียดนามกับซาอุดิอาระเบียเนี่ย แต่ว่ารู้สึกหมดแล้วมั้ง แข่งไปแล้วนะครับ ก็รอดูเรื่อยๆเขามีกิจกรรมอีเวนต์เรื่อยๆนะครับ ลองเปิดเข้ามาดู นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ให้เข้าไป ถามนะครับ เกี่ยวกับทีมงานเนาะ เนี่ยเห็นว่ามี AMA นะครับ Crypto Car ก็มีรางวัลให้นะครับสำหรับ 5 คำถามที่รางวัลทั้งหมด 150 ดอลลาร์นะครับ โดยประมาณ ก็ ลองเข้ามาอ่านดูนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องทางไว้ข้างล่างนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้ผมลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม